สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ อยู่กับผมคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ช่องมงคลเกษตรฟาร์มครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับหญ้าขนนะครับ พี่น้องครับ พาเบิ่งหญ้าที่น้ำท่วมบ่ตายครับ น้ำท่วมบ่ตาย แล้งบ่ตาย ท่วมบ่ตายครับ แฮ่งแผ่ดีเด้อพี่น้องเด้อ หญ้าชนิดนี้นะครับ มันมักแบบอยู่แบบลุ่มๆจั่งซี้นะครับ พี่น้อง อยู่นำสาครับ สาห่างๆ สาที่พี่น้องคิดว่าสิบ่ใช้การใช้งานครับ คือจั่งซี้เป็นคอกหมูเด้อพี่น้อง เป็นคอกหมูครับ เป็นคอกหมูของเพิ่น เพิ่นน้ำขี้หมูเพิ่นก็เป่งมานี่ครับ พี่น้องนี่ กินเบิดแล้งครับ กินเบิดแล้งเบิดฝนครับ ไม่คำว่าตายครับ รุ่นนี้ครับ พุ้นน่ะ ฮอยเพิ่นเกี่ยวครับ เกี่ยวโดนกะโป่งขึ้นมาใหม่ครับ แต่ข้อเสียมันก็คือถ้าพี่น้องเกี่ยวทั้งเครื่องสินบ่ครับ ตอมันนี่สิครับ ตอนี่สิแข็งครับพี่น้อง หลังจากพี่น้องสิตัดถิ่ม เกี่ยวปลายแล้วก็สิตัดถิ่มนะครับ อัตราการแตกกอเนี่ยบ่ต้องห่วงเลยพี่น้องครับ เป็นลักษณะน้ำแบบนี้ครับ มันอยู่ได้ทุกสภาพพื้นที่เด้อพี่น้องเด้อ หญ้าขนนี่ครับ ถ้าพี่น้องอยากปลูกนะครับ โน่นๆก็อยู่ได้ครับ น้ำหึมเบิดปีจั่งซี้ก็อยู่ได้ครับ แดดก็บ่ตายครับ นี่พี่น้อง งามอีหลีครับ งามคักงามแน่ โอ้ย งามทั้งงามทั้งอ่อนครับ เตือนต้อนนะพี่น้อง ถ้าพี่น้องอยากปลูกก็หญ้าตัวนี้ผมก็อยากแนะนำปลูกอยู่ครับ เพิ่นเป็นสาครับ สาที่คิดว่าสิบ่ได้กินปลาแล้วนะครับ เพิ่นก็เอามาปลูกครับ สอบถามเจ้าของเพิ่นนะครับ พี่น้อง เพิ่นว่าเริ่มแรกนะครับ เอามากำหนึ่งครับ ก็มาเหน็บไว้นำขอบสาครับ ทั้งขี้หมูไหลลงมาครับ ทั้งขี้หมูไหลลงมาแล้วก็ประกอบกับน้ำหึมอยู่เบิดปีพี่น้อง พุ้น ฮอยเพิ่นเกี่ยวครับ รุ่นนี้ก็มันตัดจำก็บ่ตายครับ ไฟไหม้ก็บ่ตายครับ รุ่นนี้ครับ หญ้าอิหยังมาคนทนกระดอกกระเดี้ยเลยครับ มันสิเป็นลักษณะครับ หญ้าพันธุ์นี้ครับ มันสิเป็นลักษณะกึ่งตั้งกึ่งเลื้อยเด้อพี่น้องเด้อ ตั้งนำแหน่ เลื้อยนำแหน่ครับ บางหม่องก็สิเห็นสูงเป็นเมตร 2 เมตรครับ เนาะครับ ลักษณะใบครับนี่ ลักษณะใบก็สิกว้างอยู่เคิ่งเซนถึง 2 เซนติเมตรครับ คันงามๆเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ นี่เห็นบ่ครับ มันก็สิแตกออกนำขอคือกันกับแพงโกล่าครับ หญ้าซุมนี้ครับ ใบก็ลักษณะเรียวยาวครับ ตั้งแต่ 10 เซนถึง 30 เซนครับ ถ้ามันงามๆเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิปลูกกะ อยากให้พี่น้องครับ เบิ่งหญ้าตัวนี้อีกเจ้าตัวหนึ่งนะครับนี่ ยาวงามครับ ข้อเสียก็คือตอนี่แหละครับนี่ ตอมันแข็งครับ สิเฮ็ดเป็นหญ้าแห้งคือแพงโกลาบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ หลังจากที่ตัดเกี่ยวแล้วก็มีตอจั่งซี้นะครับ นี่แหละข้อเสียของเขาครับ นี่แหละข้อเสีย แต่ว่าแฮ่งงามดีๆแท้พี่น้อง นี่ก็สูงเพียงเอิกผมนี่พี่น้องเหมือนครับ สูงคักสูงแน่ครับ นี่ก็เป็นหญ้าที่แนะนำพี่น้องอีกชนิดหนึ่งนะครับ งามครับ งามงามงาม มันหญ้าแท้ๆอยู่กับขี้หมูจั่งซี้ครับเพิ่น บ่ต้องไปปลูกหญ้าอื่นพี่น้อง คันมีสาฮ้างครับ พื้นที่ลุ่มๆครับ นำขอบห้วย ขอบสาครับ งามงามดีแท้ๆพี่น้องครับ โอ้ งามงามงามครับ ผมก็มาพ้อครับ ผมก็ได้เอาไปขยายดอกครับ ก็มาพ้อเพิ่นก็สิดึงไปเหน็บไปนำนะครับ จักนิดจักหน่อยก็บ่โดนครับ ประเภทขยายพันธุ์นี่ครับ โอ้ สุดยอดครับ ขยายเองอัตโนมัติเลยครับ จั่งใดครับพี่น้อง คลิปนี้พาพี่พาน้องครับมาเบิ่งหญ้าขนนะครับ งามบ่ครับ มาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ อย่าลืมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อครับเด้อ มาเบิ่งหญ้าสวยๆครับ ถ้าพี่น้องสนจิตสนใจอยากเอาไปปลูกก็ตัวนี้ก็อยากแนะนำนะครับ คลิปนี้ผมก็สิขออำลาพาจากพี่น้องเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ